รถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่สไตล์อเมริกันอย่าง สองพันยี่สิบห้า Jeep Grand Wagoneer L ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดสำหรับคนที่ต้องการความหรูหราเหนือระดับควบคู่กับความสามารถลุยทุกสภาพถนนแบบที่แบรนด์ Jeep ชูเป็นเอกลักษณ์มาตลอดหลายสิบปีรุ่น L หรือ Long Wheelbase ถูกออกแบบมาให้มีความยาวตัวถังมากขึ้นเพื่อรองรับพื้นที่ภายในที่กว้างขึ้นสะดวกขึ้นและ ตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการรถครอบครัวระดับพรีเมียมที่แท้จริงทั้งในด้านการโดยสาร และการบรรทุกสัมภาระเมื่อเปิดประตูเข้าไปสัมผัสภายในห้องโดยสาร จะรู้สึกได้ทันทีถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียดของวัสดุหนังแท้คุณภาพสูงผิวสัมผัสที่เนียนละเอียด รวมถึงชุดตกแต่งลายไม้แท้ที่ทำให้ห้องโดยสารดูอบอุ่นและหรูหราในเวลาเดียวกัน ระบบเทคโนโลยีภายในของ Grand Wagoneer L ยังคงเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่สร้างความประทับใจไม่รู้จบ จะแสดงผลขนาดใหญ่หลายตำแหน่งที่ถูกติดตั้งทั้งด้านหน้าและด้านหลังช่วยให้ทุกที่นั่งสามารถใช้งานความบันเทิงได้ อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นจอผู้โดยสารด้านหน้าจอควบคุมตรงกลาง หรือจอหลังของผู้โดยสารเบาะแถวสองทุกส่วนถูกเชื่อมด้วยระบบ Uconnect Generation ล่าสุด ที่ตอบสนองได้ไวใช้งานง่าย และสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้แบบไร้รอยต่อนอกจากนี้ระบบเสียง ระดับสตูดิโอจาก McIntosh ยังช่วยยกระดับประสบการณ์การเดินทาง ให้เงียบสงบลุ่มลึก และมีพลังเหมือนกำลังนั่งอยู่ในห้องฟังเพลงสุดหรู ในส่วนของเครื่องยนต์ Jeep ได้เลือกใช้เทคโนโลยีใหม่ ที่ให้ทั้งพละกำลังและความประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น โดย Grand Wagoneer L มาพร้อมเครื่องยนต์ Hurricane ห้าร้อยสิบ แบบเทอร์โบคู่ที่มีกำลังเหลือเฟือสำหรับการใช้งานทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการขับบนถนนไฮเวย์การลากพ่วงหนัก หรือแม้